ค่ะก็เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะก็โพสต์ข้อความผ่าน X เนี่ยบอกว่าปีนี้นักท่องเที่ยวไต้หวันอินเดียเดินทางเข้าไทยทำสถิติสูงสุดเมื่อเทียบจำนวนนักท่องเที่ยวหลังโควิดนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงกว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยเอ่อก็บอกว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยมีมาตรการยกเว้นวีซ่านะคะให้กับนักท่องเที่ยวอินเดียนักท่องเที่ยวไต้หวันเนี่ยแล้วก็ขยายเวลาพำนักเป็น หกสิบ วันเอ่อเริ่มตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็จะขยายไปจนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีนี้นะคะก็ทำให้อย่างอินเดียเนี่ยนักท่องเที่ยวตลาดใหญ่เลยนะคะเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นถึง สอง ล้านคนปลายปีนี้พอเห็นข่าวนี้เราก็ปลาบปลื้มใจนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือนักท่องเที่ยวจีนก็จะไม่ได้มากเท่าเหมือนสมัยก่อน ฉะนั้นการที่กระจายนักท่องเที่ยวกระจายตลาดไปเนี่ยก็ดีมาก แต่ว่าคุณสังกมาคะดิฉันเนี่ยก็ไปดูเว็บไซต์ของทางสถานทูตอินเดียที่กำลังขึ้นภาพให้คุณผู้ฟังที่อยู่ทาง
ค่ะ
Facebook แล้วก็ YouTube เห็นด้วยนะคะ ก็คือทางสถานทูตอินเดียเนี่ยได้ออกคำเตือนค่ะสำหรับคนที่จะคนของเขาก็คือพลเมืองอินเดียที่จะมาเมืองไทยนะคะบอกว่าต้องระวัง
ค่ะ
คือเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าต้องระวังอะไรบ้างแล้วรายละเอียดเป็นอย่างไรเนี่ยแต่ว่าคือถ้าเราดูเนี่ยอินเดียเนี่ยเขาได้เตือนพลเมืองของเขาที่จะเดินทางไปลาวไปกัมพูชานะคะตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนว่าให้ระวังถูกหลอกจากการที่เอ่อบอกว่าจะไปทำงานเนอะเอ่อในประเทศเหล่านี้ก็อย่าไปนะนะตั้งออกคำเตือนตั้งแต่เดือนเดือนพฤษภาคมแล้วในการประชุมสุดยอดอาเซียนช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียเนี่ยก็ขอคุยเลยนะคะกับกัมพูชาลาวพม่านะคะเอ่อเพื่อที่ว่าคือเขาบอกว่าคือหลังจากที่เขาออกคำเตือนแล้วเนี่ยรวมทั้งฮ่องกงด้วยคือเขาเตือนเนี่ยบอกให้ประชาชนระมัดระวังเมียนมาลาวกัมพูชาฮ่องกงเพราะว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อแก๊งอาชญากรข้ามชาติก่อคดีไซเบอร์ด้วยการหลอกลวงนะคะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวอินเดียประมาณห้าร้อยรายที่ถูกหลอกไปทำงานเพื่อบังคับให้หลอกคนอื่นอีกทีนะคะถ้าไม่ทำตามเนี่ยก็อย่างที่เรารู้ก็จะถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวถูกทำร้ายนะคะแล้วก็ในการประชุมอาเซียนเนี่ยคุณสุพรหมยันชัยสังกะนะคะก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียเนี่ยก็ได้คุยกับ
อืม อืม ค่ะ
รัฐบาลลาวกัมพูชาแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเป็นการนอกรอบด้วยบอกว่าขอให้ช่วยเหลือพลเมืองชาวอินเดียที่เป็นเหยื่อนะคะเขาก็ขอบคุณรัฐบาลลาวที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วยมาได้ห้าร้อยสิบแปดคนแล้วนะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอีกสิบสามคนที่ถูกแก๊งไซเบอร์จีนในลาวเนี่ยก็ช่วยเหลือออกมาได้แต่คุณสังมาคะดิฉันดูในสำนักข่าวชายขอบเนี่ยมีสองคนชายหนุ่มสองคนนะเขาเพิ่งมาถึงผ่านประเทศไทยเนี่ยเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเองนะคะก็ปรากฏว่าก็ครอบครัวของเขาเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์ของชายหนุ่มสองคนนี้นะคะแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยถูกจับไปข้ามแม่น้ำเมย
อืม
แล้วก็
อ๋อ
คนที่จับไปเนี่ยก็บอกว่า ให้จ่ายตังค่าเรียกค่าไถ่มาก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นถึงแสนก็คือสองแสนห้า สองแสนถึงสองแสนห้ารูปีนะคะเพื่อแลกตัวกับการปล่อยตัวไม่อย่างนั้นเนี่ยนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย คุณสังมาคะคนอินเดียที่ถูกหลอกลวงเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าคนระดับล่างๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ
ไอ ที guys แล้วก็เป็นคนที่เคยทำงานธนาคารเนอะด้านสารสนเทศต่างเนี่ยอย่างคุณเชียร์ปัญจาทันนะคะเป็นอดีตพนักงานที่เคยทำงานด้านการเงินอยู่ดูไบ เสร็จแล้วก็ตกงานนะคะแล้วก็มีบริษัทใหม่เสนอจากจีนเนี่ยบอกว่าให้มาทำงานด้านสารสนเทศให้สำนักงานในประเทศไทย คือตอนที่เขาออกจากบ้านเนี่ยเขาได้รับคืนอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้จนถึงขณะนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยนะคะซึ่งสื่ออินเดียเนี่ย Indian Express ก็รายงานความเห็นของสถานทูตอินเดียในพม่านะคะบอกว่าคาดว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็บังคับให้ทำงานในเมืองเมียวดีฝั่งตรงข้ามแม่สอดของไทยแล้วก็อาจจะมีชาวอินเดียอีกหลายคนนอกจากทั้งคู่นี้เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็เคยมีกลุ่มวิศวกร
อืม
ไอ ที อินเดียเนี่ยถูกหลอกไปที่เมียวดีแล้วแล้วก็เพิ่ง ช่วยเหลือกลับมายังฝั่งไทยนะคะส่งกลับประเทศเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ทีนี้มาละค่ะมาในเพจของเอ่อในเว็บไซต์ของสถานทูตอินเดียนะคะเขาขึ้นอย่างนี้เลยเพิ่งขึ้นเมื่อเอ่อวันที่เมื่อสองวันที่ผ่านมานะคะขึ้นแบบนี้ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าดิฉันจะแปลภาษาไทยก็คือบอกว่าคำแนะนำของสำหรับพลเมืองอินเดียที่ต้องการหางานในประเทศไทย issue โดยก็คือืออกโดยสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำกรุงเทพมหานครนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีกรณีการค้ามนุษย์ของพลเมืองอินเดียเพิ่มสูงขึ้นในศูนย์หลอกลวงอาชญากรรมไซเบอร์แล้วก็ก่ออาชญากรรมฉ้อโกงต่างๆเนี่ยที่ตั้งอยู่ในบางประเทศที่มีพรมแดนติดกับไทย
อ ม
นะคะ จากประเทศไทยเนี่ยเหยื่อจะถูกนำตัวข้ามพรมแดนไปยังศูนย์หลอกลวงเหล่านี้โดยผิดกฎหมายแล้วพวกเขาจะถูกบังคับให้ทำงานภายใต้เงื่อนไขที่ไร้มนุษยธรรมและมักถูกปฏิบัติอย่างโหดร้าย ในแถลงการนี้ยังบอกด้วยนะคะบอกว่ามีรายงานกรณีรับสมัครพลเมืองอินเดียทางออนไลน์และออฟไลน์จากรัฐต่างๆในอินเดียและต่างประเทศผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วก็ตัวแทนเหยื่อเนี่ยก็จะถูกเอ่อและตัวแทนนะคะเหยื่อเนี่ยจะถูกล่อลวงด้วยข้อเสนอการจ้างงานที่ว่าโอ้สวยหรูดูดีจากบริษัท ไอ ที การลงทุนบริษัทการลงทุนที่น่าสงสัยและเอาเข้าจริงไม่มีอยู่จริงในประเทศไทยและเมื่อพวกเขาเนี่ยมาถึงประเทศไทยก็จะถูกแก๊งค้ามนุษย์เหล่านี้เนี่ย ขนออกไปข้ามประเทศเพื่อนบ้านข้ามพรมแดนขนออกไปประเทศเพื่อนบ้านฉะนั้นการเข้าประเทศไทยภายใต้ระบบที่ไม่ต้องขอวีซ่าสำหรับพลเมืองอินเดียในปัจจุบันนั้นเนี่ยมีไว้เพื่อวัตถุประสงค์ด้านการท่องเที่ยวเท่านั้นไม่อนุญาตให้มีการจ้างงานใดๆในประเทศไทยนะคะแล้วก็สถานทูตก็บอกว่าขอแนะนำให้พลเมืองอินเดียเนี่ยใช้ความระมัดระวังสูงสุดในการพิจารณาข้อเสนอในการมาทำงานในประเทศไทยแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของตัวแทนจัดหางานบริษัทต่างๆอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะก่อนที่จะรับงานใดๆในประเทศไทยและปฏิบัติตามกฎระเบียบของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดรวมถึงการขอวีซ่าที่เหมาะสมสำหรับจุดประสงค์ดังกล่าวก็คือถ้าจะทำงานก็ขอวีซ่ามาทำงานอย่าทำแบบนี้นะคะเพราะไม่งั้นคุณจะตกเป็นเหยื่อเรียนยังไม่เห็น สื่อไทยเนี่ยรายงานเรื่องนี้มากนะคะหมายถึงคำเตือนของรัฐบาลอินเดียเนี่ยแต่ว่าถ้าเราดูจากที่เกิดขึ้นกับจีนเนี่ยคงจะจำกันได้นะคะจีนเนี่ยเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีกเนี่ยพลเมืองเขาก็ก็ยังไม่เชื่อใช่ไหมเขาก็เลยออกภาพยนตร์เรื่อง No More Bet มาซะเลยนะคะซึ่ง
อืม
No More Bet เนี่ยก็สร้างความสั่นขวัญผวาให้กับ คนจีนได้ดีทีเดียวอันนี้เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของจริงนะคะก็ทำให้ยอดการเดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ยแบบวูบเลยเดียนก็คิดว่ารัฐบาลไทยควรต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เนี่ยคือคำเตือนของรัฐบาลอินเดียเนี่ยถูกต้องแต่ว่าไอ้ระบบที่คือ แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันสามารถหลอกลวงผู้คนแล้วก็ใช้ไทยเป็นฐานในการดึงข้ามไปลักลอบข้ามไปเนี่ย มันไม่มีระบบราชการหรือว่าคนในระบบราชการเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะสีไหนก็ตามเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำให้บ้านเราเนี่ยมีระบบนิติรัฐนิติธรรมเอ่อการเป็นการจัดการตามกฎหมายเนี่ย นักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยก็จะแอบเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่อาจจะหายไปหรือไม่รวมถึงประเทศอื่นๆด้วยนะเพราะตอนนี้หลายหลายประเทศในแอฟริกาที่คนของเขาถูกหลอกมาอย่างเคนยาเนี่ยก็มีคำประกาศเตือนเช่นเดียวกันนะคะคุณสังกมาคะ
ค่ะไอ้ประประเภทความน่ากลัวเนี่ยคุณกนิกา
ค่ะ
มันมันก็เลยทำให้ดิฉันบ่นเรื่องโฆษณา
อือหือ
Apple ไงยังบ่นไม่เลิก
อืม
เขาบอกว่าหลายคนที่เตรียมจะมาเที่ยวประเทศไทยพอมาเห็นว่าเอ้าสภาพบนเครื่องบินสนามบิน รถยนต์ที่จะเดินทางภายในกรุงเทพมหานครขนาดรถไฟฟ้าเนี่ยยังไปเอารถไฟฟ้าสมัยแบบรางแบบบดหินมาอย่างเงี้ยคุณกนิกา เขาบอกว่าคนที่จะมาเที่ยวจะมาจองประเทศไทยเนี่ยต้องแบบคิดเลยโอ้โหมันดูแล้วมันดูด้อยพัฒนามันดูไม่ปลอดภัยมันดูแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ต้อง
อือหือ
branding กันพอสมควรนะคุณกนิกา
ค่ะแล้วก็อีกนิดหนึ่งนะคะคุณสังมาคะตอนนี้เนี่ยสำนักข่าวชายขอบเขาก็ไปคือสองหนุ่มที่ถูกลักพาตัวแล้วก็โทรศัพท์ไปหาญาติเนี่ยตอนนี้ยังยังช่วยไม่ได้ยังหาไม่ได้นะคะเอ่อในเพจ
อืม ค่ะ
Facebook ของกลุ่มชาวอินเดียในไทยเนี่ย Indian in Thailand เนี่ยก็ญาติของเขาญาติของเชียร์ปัญจทันเนี่ยก็มาโพสต์ขอความช่วยเหลือในการตามหาแล้วก็กระจายข่าวนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าเชียร์ปัญจทันเนี่ยเขามาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเดินทางเข้าประเทศไทยเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านเอกมัยแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็หายตัวไปครอบครัวไม่สามารถติดต่อได้จนกระทั่งได้รับโทรศัพท์เรียกค่าไถ่ที่ขู่ว่านี่อาจจะเป็นโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายที่คุณได้ยินเสียงเขาค่ะ และนี่ก็คือ Big Story วันนี้ค่ะ